สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จั่วหลังคา ต่อเติม ล้ำออกมานอกรั้วแบบนี้ ล้ำที่ดินของรัฐหรือไม่ กำลังเป็นกระแสร้อนขึ้นมาอีกเรื่อง นั่นคือ จั่วหลังคาบ้านจำเลยพล ผมเลยไปหาภาพเก่า ตอนที่หลังคายังไม่ล้ำออกมานอกรั้ว มาเทียบกับของใหม่ เพื่อให้เห็นกันชัดๆ มีการต่อเติมหลังคาตรงจั่วออกมาเกินแนวรั้วจริงๆ คำถามที่ตามมาคือ ส่วนที่สร้างเกินออกมานั้น เป็นที่ดินของจำเลยพลหรือเปล่า เอาจริงๆ ถ้าเป็นที่ดินของจำเลยพล ผมว่าคงสร้างรั้วบ้านเต็มพื้นที่ ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองนานแล้ว ดูจากภาพของเก่าเทียบกับภาพของใหม่ พบว่าจั่วหลังคาที่สร้างล้ำออกมานั้น เพิ่งสร้างไม่นาน คือสร้างพร้อมๆกับการต่อเติมบ้านที่มีเสาไฟเจ้าปัญหา ดูสีของหลังคาสิครับ อันหนึ่งเก่าอันหนึ่งใหม่ สรุปแล้ว จำเลยพล เพิ่งต่อเติมจั่วหลังคาไม่นานมานี้เอง คนอะไรเห็นแก่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ชอบทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎระเบียบตลอด คนแบบนี้เผลอไม่ได้ พร้อมทำผิดได้ทุกเมื่อ หน่วยงานใดที่รับผิดชอบ สิ่งปลูกสร้าง ล้ำที่ดินของรัฐ ช่วยเข้ามาตรวจสอบด้วยครับ อย่าเพิกเฉย ทำให้ถูกต้องซะ เดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า อีตาคนนี้เป็นคนไม่หลาบไม่จำนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นตั้งแต่แรกๆที่มันทำ และได้เขียนลงมดคันไฟ ดีใจที่มีหลายๆตาช่วยกันมอง ความท้าทายกฎหมายของไอ้จำเลย มันชักจะไปกันใหญ่ เหมือนยิ่งว่าก็ยิ่งยุ กวนทรีนที่สุด ความอายและความละอายอยู่ใกล้กันนิดเดียว แต่มันไม่มีเลยทั้งสองอย่าง ไม่สงสัยเลยว่ามันเป็นจำเลยทำให้เด็กตายอย่างทรมาน เพราะมันมีจิตที่ไม่ปกติ บางครั้งควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ นี่จริงๆถ้าใครยั่วให้มันโกรธ มันก็จะพรั่งพรู สันดานของมันให้เราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้น ฝ่ายพันธมิตรต้องพยายามขุดทุกอย่างที่มันทำผิดกฎหมายออกมาให้สังคมได้รับรู้กันให้มากๆมันคงจะระเบิดให้เราเห็น เรือนจำกกอกหรือเปล่าช่วยกันจัดการคนชั่วค่ะอย่าให้มันมีที่ซุกหัวนอน เดรัจฉานมาเกิดชัดๆยิ่งนานยิ่งส่อสันดานนะ คนแบบนี้ถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือมีอำนาจในมือ ฮือ ไม่อยากจะคิดภาพเลย แรกเป็นแรก ข่มเหงผู้ด้อยกว่าอีก ฉะนั้น อย่าให้ มันหรือพวกพ้อง มันมีโอกาส ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่ามันยังมีซุ้มหน้าบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่ สร้างติดถนนเลย อีกหนึ่งข้อหา ถ้าจำเลยไม่หยุดยโสโอหัง นายก็จะโดนขุดขุดขุด แบบนี้ คนอะไรทำอะไรก็เอาเปรียบแม้นิดหน่อย ก็เอา เฮ้อ คนอะไรเห็นแก่ได้ สงสัยกลัวไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิม สร้างเผื่อไว้ ก่อนจะได้มีหลังคาแทนไง มันเพิ่งต่อเติมออกมาไม่กี่เดือนนี่เองค่ะ คนอะไรหน้าไม่อายนิสัยมักได้ ชอบเห็นแก่ตัว เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ คุณชัญญาได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า บ้านเดิมสวยดี ต่อเติมน่าจะสวยนาน แต่ไม่น่าเป็นบ้านแล้วตอนนี้ มองไปทางไหนก็ คาราคาซัง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ รกรุงรัง ทุกส่วนของบ้าน จนมีหนูหมูงูเข้าบ้าน หยี สกปรก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนมันโง่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว กอบโกยได้ก็กอบโกยเอาก็แบบนี้แหละ เละเละเละ ตัวมันเป็นตัวเรียกแขก สกปรกจนแมลงวันเป็น10ตัว ตอมมันคนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ขี้ข้าได้ทองก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นเคยมี คนมันสกปรกไม่รักสะอาด ต่อให้หลังใหญ่ก็รกเหมือนเดิมค่ะ เบาๆนะ มีอะไร ขึ้นหน้าบ้านจำเลยอีกแล้ว แปลกตรงที่ไม่มีช่องไหนถ่าย เร็วเลย แค่อยากรู้ทำอะไรเหรอ จริง ติดถนนได้ด้วย หรือเอาอะไรมาไว้หน้าบ้าน คุณชัญญาได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อีกไม่นานทางหลวงก็มาตรวจ แล้วให้รื้อ เขาชอบท้าทาย เป็นนิสัย บ้านขอทานไม่เสร็จง่ายหรอก ทำไปขอไป ฮ่าฮ่าฮ่า ความงก ความจน ความไม่เคยมี เลยหวงไปหมด แม้ขยะ ก็หวง รกสกปรกมากๆเลยค่ะ หลายเรื่อง ที่ทำท้าทายกฎหมายหรือเปล่า ว่ามัน กับกฎหมายใครจะแน่กว่ากัน มันอยากลองของ ช่วยจัดให้มันหน่อยค่ะ เอาที่คืนก็สิ้นเรื่อง คนแบบนี้มันรวยแล้วให้มันไปซื้อที่ ของมันเองดูแบบเสาไฟถูกต้อง เมื่อก่อนให้ใช้เพราะมันจนแต่ตอนนี้รวย ยกเสาคืนเลยจ้าถูกต้องแล้วที่ล่ะก็ต้องเอาคืนให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆได้มีที่อยู่ ให้มันไปอยู่ที่มรดก50ไร่ ของพ่อมันโนน กฎหมายทำอะไรมันไม่ได้เห็นมันลอยนวลตลอด กฎหมายไทย มันท้าทายกฎหมายทุกอย่าง เอามันเข้าคุกทีเถอะค่ะ ขอร้อง ไอ้จำเลยทำเย้ยกฎหมายเสมอค่ะ ทำไมมันถึงอยากได้ ของของคนอื่นมากมายถึงขนาดนี้ คนดี แต่ทำไมชอบทำผิดกฎหมายตลอด ชอบอมของหลวงเหลือเกินเนาะ คนช่วยให้ผลผิด ระวังมันเบื่อเอานะ ขยันสร้างเรื่องให้มัน จีวรปลิวตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ